เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดค่ะ แต่เราก็ไม่หยุดที่จะเข้าครัวไหนจะทำอาหารกินกันเองต้มก๋วยเตี๋ยวไว้หม้อใหญ่ๆเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วก็ไหนจะทำสารพัดซอสไว้สำหรับพรุ่งนี้ที่เราเปิดร้านมา พอดีว่าพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนเมนูใหม่กันค่ะหวานก็เลยว่ากลัวจะเตรียมงานไม่ทันวันนี้ก็เลยมาเตรียมซอสไว้หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซอสพริกไทยซอส XO ที่เราจะใช้ผัดกับมะเขือม่วงหรือว่าจะเป็นซอสพริกเผาโหระพาเอามาไว้ผัดกับหอยลายค่ะทุกคนเราขับรถไปเอาจากบ้านไปก็เป็นชั่วโมงหน่อยๆค่ะถือว่าไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ของสดๆมาทำให้ลูกค้าทานทุกคน
ส่วนนี้ก็เป็นเหมือนหอยลายค่ะเขาแช่น้ำให้มันคลายทราย
ราคาก็ไม่ได้แพงมากดีค่ะเรียกว่าหอยลายแล้วกันบางคนก็เรียกว่าหอยตลับค่ะทุกคนสดๆเลยหอยลายนี้เขาเก็บมาจากธรรมชาตินะคะทุกคนจะมีชาวบ้านเก็บมาขายให้ค่ะแล้วเขาก็จะมาแช่น้ำเป็นน้ำเค็มค่ะให้มันคายทรายแล้วก็จะมีสารพัดหอยเลยค่ะหอยแมงภู่ก็มีแล้วก็หอยนางรมก็มีค่ะทุกคนความที่มันไกลเราจะสั่งให้เข้ามาส่งที่บ้านไม่ได้ค่ะแถวโซนบ้านเราเขาไม่ส่งเราก็เลยต้องขับรถไปเอาเองอันนี้เจ้าของร้านกำลังคัดหอยนางรมให้เราเลยนะคะเขาจะเคาะดูแต่ละตัวเลยค่ะถ้าเกิดมันดังแบบว่าไม่แน่นนะเขาจะไม่ให้เราค่ะถือว่ามันตายถ้าเกิดดังแน่นๆน่ะแสดงว่ามันก็ยังไม่ตายค่ะเวลาเราแกะหอยนางรมถ้าแกะออกมาแล้วไม่มีน้ำนะคะทุกคนแสดงว่าหอยมันตายค่ะหรือว่าเราจะใช้เล็บกรีดดูที่เนื้อมันก็ได้ค่ะถ้ามันไม่ขยับก็แสดงว่ามันตายอย่าไปกินนะคะทุกคนเดี๋ยวท้องเสียขับรถไปชมวิวไปกลับมาถึงบ้านก็เริ่มงานเลยค่ะทุกคนซอส
เกตตี้แบบอิตาเลียน นี้เราจะเอาไปผัดพริกเผาโหระพาค่ะ
XO นี่หวานได้จากการที่เราไปกินร้านอาหารจีนค่ะแฟนชอบมากเลยก็เลยกลับมาหัดทำค่ะทุกคนเอาผัดใส่มะเขือม่วงจะอร่อยมากเลยเราก็จะบดหอมแดงบดกระเทียมก่อนนะคะแล้วก็มาผัดใส่น้ำมันให้เหลืองให้หอมเสร็จแล้วเราก็จะบดกุ้งแห้งลงไปค่ะแล้วก็เติมเหล้าจีนเติมพริกทอดในน้ำมันของคนจีนลงไปด้วยไม่เผ็ดนะคะทุกคนแต่จะเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันค่ะแล้วก็เติมน้ำพริกเผาของบ้านเราลงไปด้วยเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะซอสนี้เราจะเก็บไว้ผัดกับมะเขือม่วงแล้วก็มีหมูสับด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะคนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะแล้วก็ชูรสหน่อยน้ำตาลหน่อยแค่นั้นเองค่ะถ้ายังไม่เค็มก็เติมน้ำปลาก็ได้นะคะแต่ระวังค่ะกุ้งแห้งมันก็เค็มอยู่แล้วเคี่ยวไปสักพักสีมันก็จะมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเก็บใส่กระปุกให้เย็นแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ผัดได้เลยพรุ่งนี้ส่วนนี้กำลังจะมูนข้าวเหนียวให้หนุ่มแมทธิวค่ะเขาบอกอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้เขาไปส่งน้องตะวันไปซ้อมฟุตบอลค่ะเขาบอกว่ากลับมาเขาอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงหวานก็เลยต้องทำรอเขาเป็นการตอบแทนที่เขาอุตส่าห์ไปรับไปส่งน้องตะวันเคี่ยวกะทิใส่น้ำตาลปิ๊บแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึงพอนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเสร็จก็เอาลงมาใส่กับน้ำกะทิเลยค่ะทุกคน คนให้เข้ากันแล้วก็จะพักทิ้งไว้อย่างนี้เลยทุก5 นาทีต้องมาคนค่ะข้าวเหนียวจะเป็นเม็ดเรียงสวยนิ่มค่ะไม่แข็งเลยมาต่อซอสต่อมาค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นซอสผัดไทยค่ะพรุ่งนี้เราจะไปขายของที่ชาโต้เป็นผัดไทยหวานจะต้องต้มทุกอาทิตย์เลยหม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยน้ำมะขามเปียกแล้วก็เติมน้ำตาลทรายเติมน้ำตาลปิ๊บด้วยค่ะทุกคนถ้าใช้น้ำตาลปิ๊บอย่างเดียวไม่ไหวค่ะราคามันจะแพงกว่ากันเยอะเราก็จะใช้น้ำตาลทรายควบคู่ไปด้วยค่ะแล้วก็พริกไทยชูรสแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยทำให้ซอสผัดไทยเราสีสวยทุกคนนี่ครีมมะเขือเทศค่ะเป็นแบบครีมแบบเข้มข้นเลยนะคะแล้วก็น้ำปลาด้วยค่ะหวานก็จะเคี่ยวอย่างนี้เป็นชั่วโมงเลยค่ะทุกคนยิ่งเคี่ยวงวดน้ำมันก็ยิ่งเข้มข้นยิ่งผัดอร่อยค่ะส่วนน้องอายวันนี้นางไม่ได้ไปไหนเมื่อวานนี้ไปเที่ยวหาเพื่อนมาแล้ววันนี้ก็อยู่เฝ้าบ้านทำงานบ้านซักผ้าถูบ้านยังไม่จบแค่นี้นะคะทุกคนยังต้องอาบน้ำให้น้องแม็กกี้ด้วยค่ะอาบน้ำตัดขนให้น้องด้วยพอดีไปจองคิวที่ร้านตัดขนมันต้องรอนานค่ะเป็น10 วันเลยเราก็เลยชิ่งอาบน้ำให้น้องก่อนแล้วเดี๋ยววันหน้าค่อยพาน้องไปตัดขนใหม่เสร็จจากงานบ้านก็ต้องใช้งานครัวนางต่อค่ะวันนี้รูดโหระพาเราจะทำพริกซอสพริกเผาโหระพากันกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะทุกคนทำไปก็หิวไปวันนี้เราทำข้าวผัดปูกันค่ะแล้วก็ต้มก๋วยเตี๋ยวแต่เราจะกินเป็นเกาเหลากันกินคู่กับข้าวผัดปูซอสสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วค่ะมาต่อซอสพริกเผาโหระพากันเลยผัดกระเทียมให้หอมๆเสร็จแล้วก็เอาน้ำพริกเผาลงไปผัดอีกทีนึงแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะไม่ต้องเติมเยอะค่ะเดี๋ยวมันจะจืดชืดเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำมันหอยนี่แหละแล้วก็ชูรสหน่อยน้ำตาลหน่อยแค่นี้เองค่ะทุกคนอันนี้เป็นสีของซอสผัดไทยนะคะทุกคนยิ่งเคี่ยวสีก็จะยิ่งสวยค่ะนี่ยังไม่ได้ที่นะคะหวานจะต้องเคี่ยวอีกเป็นชั่วโมงเลยค่ะหม้อก๋วยเตี๋ยวข้างหลังของเราก็ได้ที่แล้วค่ะทุกคนได้เวลาอาหารเย็นกันแล้ว
อะไรกินมองแม่ด้วย
Feuilleté.
จุนทำอะไรนะ
Feuilleté.
ไหนเอาไข่แดงทาอ่ะทา ทาแล้วไม่เอาเข้าอบให้ ไปซื้อมาเรา
Non, c'est moi, je fais moi-même.
อ๋อจุนทำเองพูดสิจุนทำเองครับ
ซอสพริกเผาโหระพาพอมันเดือดได้ที่แล้วหวานจะเติมแป้งมันคล้ายๆเราทำราดหน้าค่ะทุกคนลงไปหน่อยมันก็จะเข้มข้นอย่างนี้เลยเสร็จแล้วก็จะมาเทใส่ใบโหระพาที่เราล้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่หม้อไว้อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็คนๆให้เข้ากันเดี๋ยวใบมันก็จะสุกเองแหละพรุ่งนี้เราจะผัดหอยลายซอสพริกเผาโหระพากันที่เราได้มาสดๆเลยค่ะหอยที่หวานต้องเตรียมซอสหลายๆซอสไว้ในวันหยุดเพราะว่าพรุ่งนี้มาเราจะได้ไม่ต้องแย่งเตากันค่ะกับคุณเชฟเพราะว่าเตาเรามีไม่กี่หัวเอง ทำที 4-5 หัวค่ะทุกคนเตาก็คือไม่พอใช้เลยแหละ ส่วนอาหารเย็นของบ้านเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เมนูใครเมนูมันใครอยากจะกินอะไรก็ทำกินกันเองเลย หรือไม่ก็หวานก็จะทำให้ทุกคนได้กินอย่างนี้แหละค่ะ บางทีก็กินพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาบางทีใครหิวจะกินก่อนก็กินเลยค่ะตามสบาย ส่วนอันนี้คุณพ่อก็จะย่างไก่ให้เด็กๆค่ะ คุณพ่อก็จะชอบเข้าครัวเหมือนกันค่ะ ความที่เขาเป็นคนกินยากอยู่ยากค่ะ ทุกคนเวลาอยากกินอะไรก็จะทำกินเองหวานไม่ค่อยจะยุ่ง นอกจากก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ ถึงจะทำให้เขาหนุ่มแมทธิวก็กลับมากันพอดีเลยกับน้องก็ได้เวลาอาหารเย็น ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนและพร้อมกับเมนูอาหารใหม่ของเดือนนี้กันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Ils sont allés, il a mangé des bonbons pendant qu'il mangeait son poulet. Voilà, voilà ce qui lui a donné à la diarrhée.
Oh, gros menteur, va.
Et il a bu deux ici aussi.
ไป เอาปิ้งไก่กับป๊าป๊าไป
Est-ce que tu m'aimes?
Il n'y a pas de riz gluant?
มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวโน่เขาจะเอาข้าวเหนียวทำดีๆ อุ่นไหม อุ่นไหมลูก
Cabane ce soir à 23h.
เออ จังสันแหละ เอาไปอุ่นว้าชมน้ำหนัก